1 2 3 ครับขณะนี้ขบวนนะครับ ของแต่ละหน่วยงานองค์กรได้เข้าสู่บริเวณเทศบาลตำบลเวียงกาหลงเรียนเชิญนะครับตั้งแถวนะครับตั้งแถว ตอนลึกเนาะเอาใครได้คนมาจับอาจารย์อนงช่วยมาจับหมอท่านครูพระวัดท่าน ช่วยมาจับรถขบวนกันเนาะเพราะว่าเราจะทำพิธีเปิดนะครับให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้ จะไว้ตรงไหนนะครับขบวนนักเรียนที่จะทำโชว์นะครับ นะครับช่วยจัดขบวนเลยนะครับช่วยจัดขบวนโดย เราจะทำพิธีเปิด ต่อไป พื้นบ้านนักเรียนพื้นบ้านครับเราตั้งแถวขึ้นอยู่นั่นแหละ
อ๋อครับ ให้เร่งเวลาสักน้อยเลยเนาะนะครับ เร่งเวลาสักหน่อย เอามาบอกดูเอาบอกว่าโอ้โหฉะนั้นนักเรียนของเราในวันนี้ก็จะเป็นการเรียนรู้นะครับลูกหลานของเขา5โรงเรียนก็จะเป็นช่วงของการที่มีโอกาสได้เรียนรู้กับเรื่องราวของ การบูรณาการการเรียนการสอนด้านสุขภาพอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ ขออนุเคราะห์นะครับทางอสม ซึ่งเขาได้ทำปฏิญญาร่วมกันในงานอสมที่ผ่านมาโดยการเสกประดื่มประขายประจำหน่ายจ่ายแจกนะครับโดยเฉพาะในงานของเราในวันนี้นะครับซึ่งจะเป็นแบบอย่างลูกหลานทั้งหลายโดยนะครับรวมถึงกระทั่งถึงเรื่องราวดีๆของชุมชนสังคมเรานะครับ คันเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆนักเรียนโรงเรียนต่างๆครับเชิญ
อสมของเฮาตึง 15หมู่บ้าน
มาร่วมขบวน นะครับเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในระดับจังหวัดวันนี้นะครับหน่วยป้องกันรักษาป่าไม้ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการบุกรุกการป้องกันการทำลายป่าไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เกิดเรื่องของหมอกควันและไฟป่าวันนี้ได้เวลาผมจะขออนุญาตได้เรียนเชิญพระครูสุนทรนะครับได้เป็นผู้ดำเนินรายการลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
โอกาสนี้จะเป็นพิธีเปิด งานนะครับผมขอเรียนเชิญท่าน
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับชุมชนอย่างดีดังนั้นจึงมี
ปลัดอาวุโส
การจัดงานขึ้นในวันนี้บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอกราบเรียนท่านประธานกล่าวให้โอวาทและก็เปิดงาน ปอยหลวงเพื่อสุขภาพของตำบลเวียงกะหลงต่อไปครับผม
ครับเรียนท่านนายก เทศมนตรีตำบลเวียงกะหลงครับท่านนายกสมอาจเชื้อเขียว ท่านสจพิเชษสุขหอมท่านกำนัน ตำบลเวียงกะหลงครับท่านกำนันทองสุยธาฝ่ายท้องถิ่นท้องที่พี่น้องผู้รักสุขภาพที่รักครับ สุขภาพนี่สำคัญที่สุด เขาบอกว่าสุขภาพดีไม่มีขาย ใครอยากได้ต้องทำเอง อันนี้ที่ถือที่ต้องกิจกรรมที่เข้าท่าที่ท่านนายกและก็ร่วมกับหมู่ทั้งเขาทั้งหลายได้ช่วยกันคิดมานะครับ
จังหวัดเจียงไฮ้ ปหมอธรเดชปริญญาพัฒนบุตรเป็นหมอ ประกอบพิธีอัญเชิญเพื่อเวียงกาหลง ได้สู่สันติสุข ด้านสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมเก้าอี้ได้เก้าอี้นั่งมาได้นะครับเนาะ เจิญก็หมอทอนเดชนะครับเสร็จเรียบร้อยนะเขาจะได้เจิญผู้ประกอบพิธีผู้ร่วมพิธีทั้งหมดได้จุดธูปปักธูปนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับ
ครับ ก่อนอื่นก็ขอทำความเข้าใจกับ
ราชผู้สร้างนครเจียงไฮ้ หลังจากนั้นก็จะเป็นวิทุยไวยครูพระบรมครูแพทย์ ปอปูหมอชีวกาโกมลพัฒน์ เพราะฉะนั้นขอเชิญทุกท่านนะครับป้าหมอแม่หมอลูกหมอหลานหมอ ที่มาถึงบริเวณนี้แล้ว ขอเชิญทุกท่านนะครับ เราจะได้เริ่มทำพิธีณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ระสจังสเสนังสปันตุงนริทังปริตานุภาโวสตารากันตุติ ปริตุ